ไปติดตามการมอบลายผ้าพระราชทานกันครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ มอบลายผ้าพระราชทาน ผ้าลายสิริวชิราภรณ์ให้กับกลุ่มทอผ้าจากทั้ง 26 อำเภอสำหรับการนำไปถักทอผสมผสานกับลายผ้าภูมิปัญญาพื้นบ้าน โดยเฉพาะผ้าไหมมัดหมี่เพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชนครับ ที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองศิลาอำเภอเมืองขอนแก่น นายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในพิธีมอบลายผ้าพระราชทาน ผ้าลายสิริวชิราภรณ์เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา โดยมีนายอำเภอ หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำหน่วยงานภาครัฐ โครงการศิลปาชีพในพื้นที่ และกลุ่มทอผ้าจากทั้ง 26 อำเภอของจังหวัดเข้ารับมอบลายผ้าพระราชทานอย่างพร้อมเพรียงครับ
นายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นกล่าวว่านับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาได้ทรงพระราชทานลายผ้าลายสิริวชิราภรณ์เนื่องในวันโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระเจริญพระชนมายุ6รอบ72พรรษาโดยพระองค์ท่านทรงศึกษาค้นคว้าลายผ้าจากทุกภูมิภาคทั่วประเทศและทรงนำมาออกแบบลายพระราชทานเนื่องในปีมหามงคลโดยมีลายพระราชทานหลักจำนวน4ลายประกอบด้วยลายวชิรภักดิ์ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวดีขออภัยครับลายขอเจ้าฟ้าลายหัวใจและลายดอกรักราชภักดีพระราชทานแก่ศิลปินช่างทอและหัตถกรรมไทยซึ่งกลุ่มทอผ้าและช่างทอผ้านะครับรวมไปถึงหน่วยงานที่ได้รับก็จะนำลายผ้าพระราชทานนำไปออกแบบผสมผสานกับลวดลายประจำถิ่นโดยเฉพาะกับผ้าไหมมัดหมี่และผ้าไหมนะครับซึ่งจะเป็นสินค้าขึ้นชื่อของจังหวัดขอนแก่นจนนำไปสร้างรายได้ให้กับชุมชนภายใต้การออกแบบด้วยลวดลายที่สวยงามและสื่อถึงอัตลักษณ์ของจังหวัดได้อย่างยั่งยืนอีกด้วยครับ